ถามว่าสามเดือนที่ผ่านมาได้อะไรบ้าง ได้แค่ภาษาค่ะ ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็จะมาถ่าย vlog เกี่ยวกับหนึ่งวันในการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนวันนี้ก็เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นข้างนอกกับเพื่อน แต่ตอนนี้เพื่อนก็คือไปอยู่อาบน้ำสาธารณะ ก็คือคุณก้อยนะคะ แต่คุณก้อยยังไม่มา เราก็เลยต้องนั่งรออย่างนี้ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน รอติดตามต่อไปเนาะว่าจะทำอะไรบ้าง ระหว่างเราก็นั่งคุยเรื่อยเปื่อยแล้วกันแบบว่า สามเดือนที่ผ่านมาได้อะไรบ้าง ก็คือเดือนแรกๆเขาก็จะแบบสอนคำศัพท์เราก่อนใช่ปะ เดือนสองก็เริ่มแล้ว เอ เอช เค มาแล้ว เอ เอช เค เอ เอช เค สาม ทำทั้งวันทุกวันแปลแปลทุกวันทุกวันทุกวัน แปลมันทั้งวันทั้งคืน ก็คือแปลทั้งกระดาษอะแปลจนต้องทำจนแปลจนทำคะแนนดีแนนดีปุ๊บเอาขึ้นใหม่ เอ เอช เค สี่แบบ เอ เอช เค สี่ เฮ้ย ยังไม่รอดเลย แค่นี้ยังไม่รอดเลย ถามว่าที่นี่ดีไหม ดี สบาย สบายมาก เมืองเล็กเดินได้ทั้งเมือง ไม่ต้องนั่งรถบ่อย แล้วก็เพื่อนเป็นยังไง เพื่อนโอเค เพื่อนคนไทย เพื่อนอิตาลี อิตาลีอยู่แค่คนเดียวอะทุกคน มันนิสัยมันก็แบบ ตอนแรกมันก็ไม่เข้าใจเวลาทำเอเชียใช่ไหม ตอนนี้มันก็เข้าใจ มันก็แบบปรับตัวได้ อืม มันก็เข้าใจ ตอนนี้มันก็ไปเที่ยวยูนนานของมันและไม่อยู่หนึ่งอาทิตย์ ต่อไปของที่นี่ก็ถูกนะ ของกินที่นี่ก็ค่อนข้างถูกอยู่ นั่นแหละ ไม่มีอะไรแย่ ไม่มีอะไร มีแพงไหมก็มี อะไรแพงมันก็มี เนี่ย แต่เสื้อผ้าก็คือซื้อกันเยอะมาก เถาเป่ามันก็เหมือน Lazada กดกันทั้งวัน เพราะว่าเถาเป่ามันมีแบบ ช่วงวันสิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่ะ จะเป็นวันที่ของลดราคา เป็นวันคนโสด เป็นวันที่สิบสอง สิบสองที่จะถึงเนี่ย ก็เป็นวัน มันก็เขาเหมือนเขาบอกว่าเป็นวันคนโสดอีกเหมือนกันนะ ก็คือของมันก็จะลดราคาอีก ถ้าใครมาจริงก็อยากให้ลองดูนะ เพราะว่ามันก็ถูกจริงๆแหละ มันลดลดลงไปเยอะอะ ทุกคนคะ เดินมาหน้าประตูค่ะ
เขาไม่เปิดให้อะ
เขาไม่เปิดให้ เขาบอกว่า เขาบอกว่าวันนี้มีสอบ ก็คือเนี่ย อันนี้ก็คือนักเรียนเนี่ย เห็นไหม เชือกที่กั้นอะคือเชือกกันไม่ให้คนอื่นเข้าเขตด้วย
ไม่ไม่ไม่เชื่อเขา
เขากันให้
ขั้นกับ
เขากันเด็กสอบ คือก็คือเดินไปหน้าประตูปุ๊บ เขาบอกว่า ไม่เปิด เป็นประตูหลัง อ้าว ไอ้ก้อยก็ถาม มาถึงแล้วเปิดหน่อยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เด็ก เด็กเกาเออร์สอบอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เด็กเขาชื่ออยู่
ว่ะ เด็กเกาเออร์สอบอยู่ไม่เปิดให้กูจริงๆเหรอ แล้วคืออีกคนนึงก็คือข้างนอกอะก็มีเด็กจีนเข้ามาใช่ไหมเขาจะเข้า เขาก็ไม่เปิดให้ เขาบอกว่าไปประตูหลัง ประตูเปิดบ่ายสามครึ่งแบบ โอเคค่ะ ประตูเปิดบ่ายสามครึ่งโอเคค่ะ ก็คือต้องเดินอ้อมเนี่ย เดินอ้อมไปตรงนู้น แล้วก็เดินย้อนกลับมาด้านหน้าอีกที
ค่ะแล้วก็ประเด็นคือ รถบัสก็คืออยู่หน้าโรงเรียน
ชีวิตช่างดีๆ
ตอนรันนะคะ
ค่ะ
สิบหยวนฉิวค่อยเฉียน
ฉิวค่อยเฉียนฉิวค่อย นี่เข้าสู่ตลาด
นี่คือตลาดนะคะ
ตลาดสด นี่ในภาพในกล้องมันดีดูดีมากเลยอะ ดูดิ วันนี้ก็คือเราจะไปเดินเปิดโลกกันนะทุกคน เดินไปพร้อมๆกันเนี่ย นี่ไงทั้งหยวนก็นี่ไงยังไม่พอ
เข้ามา
เบืองตังเบืองตัง
เชี่ยหอม
ยา เข้าเหรอ เฉยเฉย เฉยเฉย
เชี่ยกูเพิ่งคิดว่ากูจะ
ไม่ได้ก็อาเดินผ่าน
จะผ่านตอนกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยในเมืองทางหยวนนะทุกคนก็จะมีร้านขายรองเท้าขายโทรศัพท์ ร้านขายโทรศัพท์มีทีชิบหาย
Yeah, this is amazing city, guys. <laughs>
โอ้รถมา มันก็ได้แย่อะไรขนาดนั้น ตรงนั้นนะทุกคน ตรงนั้นน่ะก็คือจางเลี่ยงเว้ย <laughs> ก็มีก้อยมาเยอะทำไมเนี่ย หลบไปค่ะ นั่นนะคะ นั่นก็คือจางเลี่ยงหมาละทางไปไหนซอยนี้
ซอยนี้เหรอ
เออ
นั่งพักแป๊บนึง
แถวนี้ดูของกินเยอะนะ ยูฮู นี่นะคะทุกคน มันก็
อันนี้ร้านขายรองจอนอ่ะ
ร้าน มันซื้อรองจอนที่นี่เหรอ
เฮ้ยร้านอาหาร
น่าจะแพงอ่ะ
อ๋ออันนี้เคยมา ร้านนี้แหละที่มากินกับแอนเดีย
อ่ะอ๋อที่มากับ
อ๋อมึงไม่ใช่มันเป็นในนี่เว้ย เนี่ยดูดิ
มาล่าต้มนี่ไม้ไม้จิ้มปะ ก็ก็แบบว่า ชิลไอ้ก้อยก็คืออย่างนั้น เดินไปเรื่อยๆ เหมือนมนุษย์อวกาศ ระวังร่วง
ลงซื้อใหม่
มึงซื้อใหม่มึงจ่ายนะ
<laughs> นี่นะคะทางยวนนะคะ
มึงมีร้านขายปลา
Amazing นะคะ
เหมยอะไรวะ
Amazing Meatball
ช่าง
<laughs> ร้านโปรดนะคะ เก็บขวดน้ำก่อน ตอนนี้ก็คือมาอยู่ได้
สามเดือน
สามเดือนแล้ว ถามว่าภาษาได้มาจากไหน
ไม่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย
ภาษาก็คือเหมือนเหมือนวันแรกที่มานะ <laughs> วันแรกก็คือไม่รู้
ใช่ ไม่ใช่ขนาดนั้นมันก็คือแบบว่าเราก็ยังสามารถพูดขายของพูดกับคน
ว่า <laughs> ก็ได้เออ อันนี้บางทีก็คือ เอ่อ ฟังรู้เรื่องแต่ว่าไม่รู้จะตอบยังไง
ไม่แต่พูดภาษาถิ่นไม่ได้นะยังไม่เดินยังมือเดี๋ยวเดินกลางถนนดิ
แต่ว่าพูดตรงตรงตรงไปหัวน่าสนใจมาก
โอ้ยว่าลองดิ คือเขาจะแบบว่าเพราะว่าชื่อเฉินเมิร์กพูดว่ายังไงคะ
ก็คือ ชื่อไฉอะ ไฉอะก็คือฉันมา
ชื่อฉายอะ
ตรงไปหัวนะคะ
ฮะ
สวยคั่ววันละนิดที่เต็มไฟ
มึงมีของกินเยอะจัง
ก็คือตอนเรามาวันแรกอะ
งง
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนีห่าวเขียนยังไง
มือลงสุดนั้นคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ทุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเสียไม่น่ารอด
ก็คือมีทิ้งเสียทุกวันนะคะ
ใช่
อ๋อแต่ช่วงนี้ไม่มีทิ้งเสียเพราะช่วงนี้นะคะ เอช เอส เค เข้มข้นมาก
เอเคอย่างเดียว เดินตรงไปเลยไหม
เอาเลย
จัดไป
ไม่ไม่นันตรงไม่มีไร
เหรอ
เออ
ถ้าเดินไปไหนเลี้ยว
เลี้ยวขวาก็มีแต่พวก เค ที วี ตรงเนี้ย
อ้าวเอาแล้วไง
อันนี้เป็นย่าน เค ที วี นะคะ
ลงมาข้างบนสิ
อันนี้เป็นย่าน เค ที วี เค ที วี คืออะไร เค ที วี ก็เหมือนแบบอารมณ์คาราโอเกะแหละ เนอะ
เออ
แต่ที่ไทยไม่มี
มันไม่ใช่ตลาดหรอว่าเดิน
อันนี้ก็คือตลาดที่เราเคยมาแล้ว
นั่นดิ
จะเดินเลย เค ที เอ้ย เค ที วี เราเรียวนี่ไหม ยังไม่เคยไป
คืออะไร
ยังไม่เคยไปไง
อ่ะไป อ่ะก้อยจะเป็นคนดูแล channel นะคะตอนนี้
นะคะ มาสวมรอยเป็น PINASTER นะคะ
รีบเดินเลย
popular YouTuber ของเรา
เดินเร็ว
ไม่ลมแรงมากจริงๆ
ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้เอ้ยอาหารเกาหลี
ถ้าไม่มีลมมันก็ไม่หนาว มันหนาวเพราะลม
มันเย็นลมนั่นแหละ
คือตอนนี้มือแข็งแล้ว
เรากูถือมา หลับกันถือ
พี่อยากเห็นอย่างเงี้ยเลยถือ
ต้องถือเงยขึ้นอย่างนี้ดิ เนี่ยก็เดินอย่างเงี้ยก้อย พี่เห็นเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องวิ่งรอบสนามสามรอบ
ตรงนี้อ่ะถ้าจะให้สวยต้องมากลางคืนนะคะ ตรงนี้กลางกลางคืนสวยมาก
ไฟเปิด ทุกคน ตอนนี้ก็คือมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแทนแล้วหลังจากที่เดินกันมานาน นะคะ คุณก้อยคะ
กำลังแดกกำลังเอ้ยไม่ใช่แดกกำลังกินนะคะ
ไม่รู้
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสุ่มของจางเลี่ยง
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวสุ่ม
งั้นมาลองที่นี่นะคะ
มันดีนะ มันดีมากเลยแหละมันแค่สิบอันนี้แค่สิบสี่หยวนอันนี้สิบสามอันนี้ก็แพงน่าแพงอยู่อะ ตอนเราเราก็แพงอยู่เว้ย แล้วก็ดูดูภายใต้ เดี๋ยว พลิกก็ นี่ก็คือสิ่งที่มีทั้งหมด มีเต้าหู้ยี้เหมือนเย็นตาโฟเลย
ก็ดีนะมึง
จริงเหรอ
แต่จางเลี่ยงก็ยัง the best อยู่ดี
เย็นตาโฟมันแล้วแต่คนด้วยแหละเนาะ ช้อนก็คือแบบ
อันนี้ก็ไม่ไม่แย่
อย่างกับ อืม ไม่แพงนะไม่เยอะเลย เอา
นี่มึงแต่พาต้องปลาต้องหัวที่นี่เป็นแบบนี้เว้ย
เราขอไปกินก่อนนะคะ นี่ก็คืออยากให้ทุกคนฟังเพลงร้านก็แบบ โซโรแมนติกมาก เพลงสุดยอดก็คือแบบ นี่คือร้านหม่าล่าทาง ก็คือก๋วยเตี๋ยวกับเพลง แล้วก็เพื่อน
ผู้หญิงสวยๆอย่างนี้
ก็ใส่ชุดเดรสมากินเลยล่ะ <laughs> ใส่ชุดเดรสมานั่งกินหม่าล่าแล้วก็ฟังเพลงแบบจิบไวน์หนึ่งแก้ว <laughs> สุดยอด
มาสามเดือนก็จะไป
นี่ก็คือ <laughs> นี่ก็คือกินเสร็จแล้วอันนี้ก็คือเหลือเส้นไว้เพราะเส้นเยอะเกินไปกินไม่ไหวจริงๆนะ คุณก้อยค่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พกไม่พกเพื่อน
ปากไม่มีลิปแล้ว
ผักไม่มีลิปทาค่ะ
อันนี้ก็คือฝืนเลยนะคะ
<laughs> นี่ นะคะ
อันนี้เป็นจีโร่จีโร่
จีโร่แปลว่า
ไก่ค่ะ
เย้ เดี๋ยวไปไหนต่อนะ
ไม่ตลาด
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดต่อ
อืมเดี๋ยวว่าว่าในตลาดก็ได้นะ
อืม อืมขนตางอนจุง
เอออีเดี๋ยวต้องไปร้านเครื่องสำอางกูจะซื้อแป้งไออายแชโดว์
นั่นนั่นนะ
ร้านตรงนี้เดี๋ยวเดินผ่าน เชื่อว่าอิ่มสัตว์กูวันนี้กูกะงดข้าวเย็น
เราไปเจอที่ตลาดละกัน ออกมาอีกทีก็คือ มืด นะคะก็นี่ก็คือทางหยวนทางหยวนแดนราตรี ทางหยวนแดนราตรี
เนี่ยแบบอารมณ์แบบนี้ต้องไปเดินตรงย่าน เค ที วี
ไปใหม่ไม่ตรงนู้นมีอะไรก็ไม่รู้ว่าจงหัวอะไรน่ะ นี่คือตอนกลางคืนมันยังไม่กลางคืนมัน
เดี๋ยวพาไปดูตลาดกลางคืนนะคะ
ตลาดกลางคืนเหมือนกับในใน market นี้เหรอ
ไม่รู้มีหรือเปล่า
เปิดแล้วเหอะ นั่นดิ สภาพวันนี้ก็คืออิ่มมาก ไฟสีแดง คนก็ไม่ค่อยออกมาเดินอะขนาดนั้นเพราะว่าเขาเขาก็หนาวกันเขาอยู่ในบ้านแต่เราเราสองคนก็คือไม่ไม่หนาวเลย
แต่วันนี้ไม่หนาวมากปกติลบติดลบหนาววันนี้อ่ะ
อืม
วันนี้หนึ่งสองสามองศา
นั่นแหละ ใช่ ถึงตลาดเร็ว ถึงตลาดเร็วนี่ก็คือเขาเอาของลง กันอยู่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับตอนกลางคืนเอ้ยตอนเช้า แอบก่อนเดี๋ยวเขามอง นี่ ตลาดก็เป็นเนี้ย
นี่นี่อันนี้ดูอันนี้อันนี้
อันไหนฝั่งไหน
อันนี้ไข่ต้มที่จีนมันจะไม่เหมือนที่ไทยเพราะว่าที่ไทยจะต้มน้ำเปล่าใช่ไหม
อืม เอออันนี้ต้มซอส
แล้วไม่แล้วคือเคยอ่านมาว่ามันจะมีต้มฉี่เด็กด้วย ต้มฉี่เด็กผู้ชาย
ต้ม ต้มชีเด็ก
เขาเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดีอะไรสักอย่าง
โอเคแล้วก็ต้มปลาอุ้ยน้ำหยด ปลา วันเออใช่วันนี้ร้อนมากหิมะละลายคือเปียกแฉะหมดเลยเนี่ย
ตลาดสดนะคะเหมือนบ้านเราอันนี้พวกปลาแช่แข็ง
ใช่ ถ้าวันไหนโอกาสดีหน่อยก็อาจจะเจอแบบว่าหมาเป็นตัวตัว
เปิดอยู่อะพี่
จริงเหรอ ไปดิ จัดไปแค่เราจะไปซื้อผลไม้ก่อนกลับโรงเรียนนะทุกคน ถึงแล้ว ถึงเร็ว นี่ก็คือแบบว่าเป็นตลาด คุณก้อยจะซื้ออะไรคะ
ซื้อส้มค่ะ
หนึ่งโอ้โหถูก
อันนี้ส้มเอ่อจินจินละหนึ่งจุดเจ็ดแปด
หนึ่งจุดเจ็ดแปดนะจ๊ะ
ถูกไหมล่ะ
จินคือ
จินก็คือครึ่งกิโลมันเป็นหน่วยวัดของจีน
ครึ่งโล สองจินก็คือหนึ่งกิโลถูก
หนึ่งจุดเจ็ดแปดก็สองอ่ะประมาณโลละสิบบาท
อืมถูกนะ โอ้ย เราต้องไปดูของเราบ้าง ก็ไงแก้วมังกรเฉียลูกละสี่จุดเก้าแปดนะทุกคน แองอะ อะโวคาโดลูกละหก สามสิบห้าลูกสามสิบ มะเฟืองก็มา อืม น่ากินเนาะ ห้าลูก 这这个一个六块。
嗯，对，六块。
哦，啊，五个。嗯。นี่ก็คือยืนรอคุณก้อยต่อไปนะ คุณคิดตังอยู่ตรงโน้น เสื้อเทาๆหาไม่เจอหรอกไปไหนแล้วไม่รู้ นู่นนู่นนู่นเสื้อเทาๆยืนรอจ่ายตังค์ เนี่ยคืออยากเป็นตลาดมาเลย ช่วงนี้ก็ไม่สบาย ไม่ได้นะ คน เหมือนบัวลอยเบยเนี่ย มีความเหมือนบัวลอย อะไรหลายๆอย่าง ขนมเนี่ยมีธงมีถั่วมีขนม มีลูกเกดผลไม้ลูกเกด มันเหมือนตลาดบ้านเราอะแหละแต่แค่แบบว่า ของมันเยอะกว่า มันเหมือนคล้ายๆของร้านส่งออกเลย
อยู่แล้วมันค่าเท่า
ตอนนี้ก็คือแถว แถวนี้ <laughs> แถวแถวนี้ก็คือเป็นร้านขนมร้านอาหารนะจ๊ะ ร้านพวกโต้รุ่งตอนกลางคืนอย่างพวกเราก็มากันบ่อยเช่นกันนะจ๊ะตรงนี้ มาคือมาบ่อยมา มาบ่อยจนแบบว่าเจ้าของร้านพี่เจ้าของร้านเขาจำหน้าได้จนให้เขาให้ส่วนลดหลายรอบแล้ว นี่ก็คือแบบเป็นย่านมีอาหารเกาหลีอาหารจีนอาหารไทยไม่มีนะ ก็คือมีมาพูดอะไรหมูหมูไม่ใช่หมูปิ้ง หมูย่างชาบูบิงซูคาเฟ่ขนม everything อยู่วน มีหมด นะจ๊ะยกเว้นพิซซ่า ถึงสวนละเด้อ ไม่มีอะไร ก็คือมีแค่สวนเราเดินข้ามถนนแบบ ชวิง ก็คือ ก่อนทางเข้าสวนก็คือไม่มีอะไรเลยถนนใหญ่ๆนี่ก็คือเป็นสวนเปิดเขาจะก็จะเขาก็จะเปิดไฟอย่างนี้เลยแต่ปกติเขาจะเปิดไฟตรงหอตรงนู่น หอนู่นที่เห็นเห็นอยู่แต่ว่าวันนี้เขายังไม่เปิดเพราะอะไรก็ไม่รู้ เออพาไปดูแม่น้ำเป็นน้ำแข็ง แล้ว นี่คือลม อืมเฮ้ยเหมือนละลายเลย ไม่น่านะ มันค่อยๆลง นี่ก็คือนะเป็น มันคือเหมือนแอบแอ่งน้ำแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ ทะเลสาบแล้วกันของสวนก็คืออันนี้ก็แข็งเรียบร้อยแล้ว แต่ยังแข็งไม่สุดก็คือวันนี้มันอุณหภูมิมันแค่สามองศาก็ถือว่าร้อนอ่ะมันยังไม่เย็นพอ มันก็เลยเป็นอย่างนี้
มองเห็น
พี่ก้อย เห็นนะคะ <laughs> ก้อยก็คือกินส้มอีกแล้ว เนี่ยก็คือเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีร่องรอยที่เราเคยมาเล่นและและไว้ก่อนแล้วแหละ แต่เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นขุ่นๆน่ะแสดงว่ามันยังแข็งมันยังไม่แข็งตัวมากอะเนี่ย
ไหนดูขวดน้ำอีฟ้าที่ยังอยู่ไหม
ไหน
ไม่มีแล้ว
หรอเนี่ย